ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเป็นที่พึ่งสูงสุดของสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติอันจะนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ทั้งยังสืบอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ ขอความเจริญในธรรมมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามทางเพจ Montrthat Yananboonsiri รายการธรรมะเจริญใจกลับมาพบกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้ ซึ่งถ้านับดูตามระยะเวลาหรือตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้เข้าใจว่าจะเป็นครั้งที่ สามสิบเก้า แล้วนะวันที่ สามสิบเก้า นะช่างรวดเร็วเหลือเกินนะพอพูดถึงเรื่องของว่าเวลาเนี่ยนะวันหนึ่งก็ผ่านไปผ่านไป วันเวลาล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราท่านทั้งหลายทำอะไรอยู่ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน แต่วันนี้ก็เป็นวันพระนะซึ่งก็เป็นวันธรรมัสวนะฟังธรรมนะตั้งแต่เช้าท่านจะเห็นว่าในเพจนี้เนี่ยทำไมดูมีกิจกรรมแล้วก็บางทีก็พยายามที่จะกดไลฟ์สดอยู่ตลอดนะคือมีความพยายามว่ากิจกรรมแต่ละช่วงที่สำคัญอยากจะให้ท่านทั้งหลายที่ไม่มีโอกาสได้ไปวัดนะแต่ว่าได้มีโอกาสได้ติดตามเนี่ยก็จะได้อนุโมทนาบุญไปด้วยช่วงเช้าทำบุญตักบาตรนะช่วงบ่ายก็มีการฟังธรรมนะบางช่วงบางตอนก็นะไลฟ์สดไปเพื่อให้ได้มีส่วนร่วมญาติโยมไม่ได้มีโอกาสได้มาวัดหรือว่าจะได้ติดตามมันก็จะได้เป็นสิ่งที่น้อมใจเข้ามาสู่ใกล้วัด บางทีเราบอกว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้มากไปหรือเปล่า บางทีเป็นสิ่งที่เขาพยายามนะ ชักชวนเชิญชวนเราไปทำทำอย่างอื่นนะ มีเยอะกว่านี้มากเลยนะ แต่เรากลับมองความรู้สึกว่ากิจกรรม ที่มีต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งที่เป็นกิจกรรมเดียวแต่ว่าเราทำให้มันต่อเนื่องไปทำให้คนได้มีส่วนร่วมทำให้เป็นกิจกรรมที่จะเชิญชวนให้คนได้จรรโลงจิตใจ อาตมาว่าเพียงแค่ได้ เห็นหรืออนุโมทนากับสิ่งนี้สิ่งเหล่านี้บางทีสิ่งที่ขุ่นข้องอยู่หรืออะไรต่างๆที่มันมาเบียดเบียนพื้นที่แห่งความเบิกบานทางด้านจิตใจของเราเนี่ยแล้วให้กลับมามีจิตใจที่เบิกบานเหมือนเดิมอาตมาว่าแค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วสำหรับชีวิตของเราอันนี้อันนี้ในมุมเล็กๆของอาตมาเองนะ แล้วก็ช่วงเย็นก็ยังมีการให้โอกาสได้ ให้ห้องเรียน นะแก่การเรียนการสอนซึ่งมันเป็นความห่วงใยนะแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะมองว่ากิจกรรมก็มีทั้งวันแล้วเนี่ยยังจะจัดการเรียนการสอนให้ลูกเณรอีกกิจกรรมไม่เยอะเกินไปหรืออาตมายังคิดว่ามันยังน้อยไปอยู่นะยังมีความรู้สึกว่าในวัยที่กำลังพัฒนาและก็ควรจะได้รับโอกาสเนี่ยอันนี้ต้องพูดเผื่อไว้ก่อนเผื่อมีคนมามองว่า กิจกรรมเยอะกลัวว่า ผู้เรียนหรือนักเรียนหรือลูกเณรจะเหน็ดเหนื่อยเกินไปสำหรับอาตมาแต่มีความรู้สึกว่าชั่วโมงแห่งความดีงามและชั่วโมงทองคำต้องเป็นช่วงนี้แหละ นะเพราะเวลาช่วงอื่นเนี่ยยังมีเวลาพักอีกเยอะ นะอันนี้ก็คือเราทำไทม์ไลน์แต่ละวันไว้นะถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ได้มีส่วนอะไรในการที่จะเกี่ยวข้องเนี่ยแล้วก็ไม่ได้รู้เป้าหมายเนี่ยก็อาจจะมองได้พูดได้แสดงความคิดเห็นได้เราไม่ได้ ปิดโอกาสปะปิดโอกาสหรือนะ ปิดโอกาสในการแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนั้นๆนะแต่ถ้าเรื่องนั้นมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์นะแล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมเรานะ บางทีก็พูดไปเพื่อแค่ มีพื้นที่ในการที่อยากจะแสดงความคิดเห็นหรือการพูดเท่านั้นอันนี้ก็ไม่ได้เก็บมาเป็นประโยชน์ไม่ได้เก็บมาเป็นสาระอะไรในใจ เรามีเป้าหมายของเราคือเราพัฒนาคนนะจะพัฒนาอะไรก็ตามจะไม่ได้ผลเลยถ้าไม่พัฒนาคน นะแล้วเราก็จะปล่อยโอกาสให้การศึกษาช่วงเวลาแห่งการศึกษาที่ดีงามผ่านไปไม่ได้แต่มาอยากให้ผู้เรียนมีความรู้อยากให้ลูกเรียนพัฒนาชีวิตตนเองอยากให้อ่านออกเขียนได้ ไม่ใช่แค่อ้างว่ามีภารกิจเยอะนะอาตมาไม่เอามาเป็นประเด็นใส่ใจบางคนบอกว่าเนี่ยเยอะเกินไปกลัวเขากลัวเขาไม่ได้พักผ่อน ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะพัฒนาขึ้นไปเป็นยอดคนเนี่ยเรายังเดินไปไม่ถึงเขาเลยนะเพราะฉะนั้น ไอ้คนที่มักพูดว่าเดี๋ยวค่อยให้เวลามัน ช่วย ท่านเหล่านั้นพลาดโอกาสมากี่ครั้งแล้วอยากจะถามท่านเหล่านั้นหน่อยเถอะ ท่านเคยใช้โอกาสของท่านในช่วงเวลาทองคำของชีวิตอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแห่งความดีงามในการดำเนินชีวิตเราควรต้องปลูกฝังในวันนี้คืนนี้จะพูดถึงเรื่องของเดินทางพระละทางมาร เดินทางพระละทางมารทางพระก็รู้อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าทางพระหมายถึงบวชพระแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่แบบนักบวชและนี่คือทางพระ ไม่ใช่ทางพระคือคำสอนในพุทธศาสนาจะเป็นชาวบ้านก็ได้ ไม่ได้บวชกายแต่บวชใจอยู่ที่บ้านก็ได้ ถือหลักปฏิบัติที่จะเดินทางที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตเนี่ยก็เดินทางพระแล้ว เดินทางพระละทางมารท่านใช้คำนี้นะเดินทางพระคืออะไร ทางพระที่ควรเดินคืออะไร อยากพูดถึงเรื่องของประโยชน์ปัจจุบันสี่ประการก่อน ประโยชน์ปัจจุบันสี่ประการมีหนึ่งอุฏฐานสัมปทา ต้องลุกขึ้นมาทำความเพียรให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราอยู่เสมอนะไม่เกียจคร้านไม่ย่อหย่อน นะอุฏฐานสัมปทาแปลว่าการลุกขึ้นมาขยันหมั่นเพียรนั่นแหละนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรจะเป็นเกษตรกรก็ต้องขยันหมั่นเพียร ไม่ใช่เพียงแค่รอผลผลิตเก็บเกี่ยวที่เกิดขึ้นจาก การ ไม่ลงทุนลงแรงนะไม่ขยันหมั่นเพียรและอยากได้ผลมากๆเป็นไปไม่ได้ท่านอยากได้ผลผลิตอยากได้สิ่งที่ตอบแทนมาคุณต้องขยันต้องลุกขึ้นมาแต่เช้า เหมือนคำกล่าวว่าลุกมาแต่เช้า ก้าวไปข้างหน้า ทำงานแข่งกับเวลาพัฒนาตนเอง และสังคมและครอบครัวด้วยนะทั้งหมดนี่แหละนะเริ่มจากครอบครัวเป็นกระทั่งไปสู่สิ่งที่ดีงามรอบข้างเราแต่ว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยแท้ที่จริงตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนขยันหรอกแต่ต้องดูคนขยันเป็นแบบและให้เดินตามรอยคนขยันไม่อย่างนั้นเราก็จะเผลอ นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะปล่อยตัวเองไปตามอำนาจของกิเลสกิเลสที่ว่านี้ก็คือนะกิเลสกามก็คือสิ่งที่มายั่วยุจิตใจของเรานะให้เราย่อหย่อนต่อการทำความเพียรเป็นกิเลสนะเพราะฉะนั้นเราอย่าเผลอใจต้องปลุกตนให้ตื่นขึ้นมารู้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างนี้คือเรียกว่าอุฏฐานสัมปทาคือขยันนั่นแหละพูดง่ายๆขยันในการทำหน้าที่ขยันในการทำความดีอย่าไปมัวขยันหาเรื่องแก้ตัวแก้ต่างว่าสิ่งนั้นทำได้ยากจึงไม่ทำ สิ่งนี้นะไม่ได้ประโยชน์มากจึงไม่ทำมันไม่มีอะไรหรอกที่ไม่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ทั้งนั้นแต่เราจะเลือกทำหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราด้วยความขยันนะประการที่สองก็คืออารักขาสัมปทา รู้จักรักษาสิ่งที่ดีไว้ถ้าสมมุติเป็นทรัพย์สินก็คือได้มาแล้วก็รู้จักแบ่งจัดจ่ายใช้สอยให้จับจ่ายใช้สอยหรือจัดให้มันเหมาะสมแก่การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอย่างนี้เขาเรียกว่าอารักขาสัมปทารู้จักรักษารู้จักเก็บรู้จักออม นะอดกั้นอดออมนะอดเปรี้ยวไว้กินหวานอะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ เป็นการบ่งบอกถึงความหมายของคำว่ารู้จักประหยัดอดออมด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ อดทนอดกลั้นนะอดออม <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยอดเปรี้ยวไว้กินหวานเป็นความหมายไปในทางเดียวกันนะคือรอคอยวันเวลาที่ให้ผลผลิตเบ่งบานเต็มที่แล้วเนี่ยนั่นก็เป็นเป็นความได้ผลผลิตที่ตอบแทนมาคุ้มค่าแก่การได้ลงทุนลงแรงแล้วก็อดทนอดกลั้นไปก็จะได้สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องตอบแทนมา ประการที่สามก็คือกัลยาณมิตรตา คบคนดีคบคนเก่งคบคนมีความสามารถนะคบคนมีคุณธรรมคบคบคนที่ไปมีแบบเป็นแบบอย่างที่ดี นะคนพาลคนเกเรนะคนสำมะเลเทเมา รู้จักได้แต่อย่าไปคบนะอย่าไปคบเอานิสัยแบบนั้นเข้ามานะเพราะฉะนั้นไม่ควรเอามาสู่ตัวเองนะคนที่ชอบ มุ่งร้ายคนอื่นคนที่ มีจิตใจคับแคบคนที่มีภาวะที่เห็นแก่ตัวเป็นคนที่เอารัดเอาเปรียบอย่าเอามาอย่าเอามาเป็นเพื่อนอย่าเอามาเป็นมิตรอย่าเอามาเป็นคนที่สมาคมด้วยคบได้แค่เพียงผลประโยชน์เหล่านี้ เดือดร้อนเสียหายกันไปทั่วภายหลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ดีแน่ๆนะคบคนดีคบกัลยาณมิตรนะ ประการที่สี่ก็คือสมนัตตาอ่าขออภัยไม่ใช่คำนี้อ่ามีอุทานสัมปทาอารักขสัมปทากัลยาณมิตรตาและก็สมานัตตาถูกต้องแล้วฮะก็คือการของตนหรือการทำชีวิตของตนให้อ่าถูกต้องตามครรลองของธรรมนะฮะอ่าขออภัยไม่ใช่สมชีวิตาเพราะว่าสมานัตตาพูดเมื่อคืนแล้วนะคืนนี้สมชีวิตาก็คือดำเนินชีวิตตามครรลองของธรรมที่ถูกต้องนะพูดไปพูดมาก็ทำให้เราก็ทบทวนตัวเราเองไปด้วยนะแล้วก็เป็นหลักปฏิบัติว่าดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามครรลองของธรรมของชีวิตเนี่ยคือทางพระ พระต้องเดินอย่างนี้ นะไม่ใช่พระคือบุคคลนี้เดินตามพระไม่ใช่หมายความว่าพระเดินบิณฑบาตแล้วคุณก็เดินตามพระไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เดินทางพระพระไปบิณฑบาตก็ไปตามเส้นทางของท่านนะใช้วิถีของท่านใช้วิธีใช้หลักในการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของท่านไปอย่างนี้นะประการต่อมาก็คือละทางมารอะไรคือทางมาร อบายมุขคือทางมารท่าน มารในที่นี้คือมันมาทดสอบจิตใจท่านอยู่เสมอแหละนะว่าท่านนั้นจะมีจิตใจที่มั่นคงนะเข้มแข็งไหมทนต่อสภาพแห่งการยั่วยุได้ไหม นะเพราะฉะนั้นทางนี้ต้องละ เรียกว่าอบายมุขอบายมุขแปลว่าทางแห่งความเสื่อมท่าน อบายมุขแปลว่าทางแห่งความเสื่อมปราชญ์ทั้งหลายเรียกว่าผีร้ายหกตัวผีที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหารพอกันได้แล้วแต่เพลาๆกันได้แล้วละเลิกกันได้แล้วมันไม่เป็นประโยชน์หรอกโดยเฉพาะสิ่งเหล่านี้โดยสถานการณ์แบบนี้ณตอนนี้ด้วยยิ่งมาซ้ำเติมตัวเองเข้าไปใหญ่อีกจนเครียดกินเหล้าเป็นประโยชน์อะไรที่ไหนไม่มีนะมีแต่โทษอย่างเดียวนะฮะ ผีที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหารผีที่สองชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน กลางวันกลางคืนนั่นแหละไม่ควรจะเที่ยวด้วยประการทั้งปวงนะแล้วก็ผีที่สามชอบดูการละเล่นไม่ละเว้นบาขับละครโขนผีที่สี่คบคนชั่วมั่วกับโจรหนีไม่พ้นอาญาตาแผ่นดินผีที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดตัวโปเฮโลสิ้นผีที่หกเกียจคร้านการทำกินมีทั้งสิ้นหกผีอปรีเอ่ย รวมความก็คือหนึ่งเว้นจากอบายมุขคือน้ำเมา สองเว้นจากการเที่ยวเตะเตร่ไปในเที่ยวทางที่ไม่ดีเสียหายในการดำเนินชีวิตไม่สร้างเนื้อไม่สร้างไม่สร้างเนื้อสร้างตัวไม่รักครอบครัว นะแล้วก็สนุกสนุกสนานไปตามวิถีแห่ง โลกิยวิสัยเป็นวิถีแห่งชาวบ้านที่แสวงหาความสุขแบบปลอมๆนะ ประการที่สามก็คือนะการได้ คบคนไม่ดีคบคนชั่วเป็นมิตรไม่ดีแน่ๆนี่ก็เข้าหลักกันเมื่อกี้อีกว่าให้ละเสีย แล้วก็ต่อมาก็เล่นการพนันใช่ไหมฮะการเล่นการพนันการ เอาสิ่งที่ไม่ดีมาสู่ชีวิตมีอะไรอีกอ่ะ นะคบคนไม่ดีแล้วใช่ไหมหนีอาญาหนีไม่พ้นสิ่งที่มันเป็นอาญามีโทษเหนือตนนะแล้วก็ เล่นการพนัน แล้วก็เกียจค้านการทำงานไม่ดีท่าน อบายมุขคือทางแห่งความเสื่อมเลยแท้เพราะฉะนั้นละเว้นเสียนะละทางนี้และเราถึงจะประสบความดีงามความสำเร็จในการดำเนินชีวิตได้นะค่ำคืนนี้ก็ฝากไว้อย่างนี้กับท่านทั้งหลายท่านสาธุชนว่าเดินทางพระละทางมารนะซึ่งนะเมื่อเดินทางนี้ละทางทางมารได้แล้วเนี่ยชีวิตท่านก็จะมีแต่ความผาสุกความดีงามถ้าไม่เชื่อก็ลองพิจารณาและก็ติดตามดูสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยตัวเราเองว่าเรานั้น ได้ ฝึกได้พัฒนาชีวิตอะไรตนเองบ้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากแก่ทุกคนทุกท่านท่านสาธุชนในการประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนะถ้าเราเลือกทางไม่ถูกเนี่ย ท่านก็จะกลายเป็นผู้ที่หลงไปอยู่กับทางแห่งความ มารก็จะเกาะกลุ่มรุมเร้าเบียดเบียนท่านแล้วก็ชวนอ่าแนะอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะกลายเป็นสิ่งที่นะ ยั่วยุจิตใจของท่านแล้วก็ชักนำจิตใจของท่านไปในทางที่ไม่ดีซะหมดอย่างนี้เป็นต้นเขาไม่ดีนะไม่เป็นประโยชน์ไม่ก่อให้เกิดคุณค่าไม่ก่อให้เกิดคุณงามความดีในการดำเนินชีวิตเลยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนนะทุกท่านที่นะพร้อมที่จะเดินไปทางพระละในทางมารเนี่ยท่านจะได้ประโยชน์แน่นอนในการดำเนินชีวิตนะเพราะฉะนั้นฝากกับทุกท่านไว้ในค่ำคืนนี้ และตอนนี้ไปก็เชิญทุกท่านเจริญจิตภาวนาเป็นการทบทวนนะเป็นการเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าดีท็อกเอาสิ่งที่เป็นมลภาวะทางจิตของเราออกไปเสียบ้างเจริญจิตภาวนาทำจิตของเราให้ผ่องใส หายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆหายใจเข้าโล่งโปร่งสบายหายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าโล่งโปร่งสบายหายใจออกผ่อนคลาย เชิญทุกท่านแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด รายการธรรมะเจริญใจค่ำคืนนี้ฝากแก่ทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการธรรมะเจริญใจได้ใหม่ในค่ำคืนต่อไปค่ำคืนนี้ฝากไว้เท่านี้ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร